ครับพบกับลุงต้นครัวอิ่มเอมนะครับ
บุ
วันนี้จะพามาดูบรรยากาศนะครับ รอบรอบบริเวณแก่งคันสูงนะครับ
ญ ทางมาจากไกลก็ดีจากไกลก็ดี
อันนี้ร้านไอติม ไอติมกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะครับ ของน้องโชคนะครับ ใครผ่านมาอยู่ทางเข้าครัวอิ่มเออยู่ทางเข้าครัวเอเข้าแก่งคันสูงเลยนะครับ ฝากร้านน้องด้วยนะครับ
ทำบุญตามศรัทธาด้วยกัน
ครับจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ทำบุญตามศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ร้านค้าร้านขายนะครับ
ตั้งจิตพระใจตั้งใจมาจากบ้าน มาเที่ยวมาร่วมสร้างบุญร่วมทำบุญตามศรัทธาด้วยกันได้
ครับ มีร้านเสื้อผ้า
มาเฮ็ดบุญสุนทำทาน
รอบๆบริเวณแก่งคันสูงนะครับสถานที่
ร่วมทำบุญบุญละเล็กละน้อยน้ำกัน
ท่องเที่ยวแก่งคันสูงครับผม
เดินทางมาจากไกลก็ดีจากไกลก็ดี ร่วมทำบุญปูกระเบื้องพระใหญ่กับทางวัดน้ำกันได้
ร้านค้าร้านขายน้ำเยอะแยะนะครับ มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ
ร่วมทำบุญสุนทรทาน ทำบุญทำทานมันทำเถิดเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขทุกสถาน
อันนี้ร้านน้ำปั่นนะครับ
อย่าท้อถอยศรัทธามันทำทาน ผลบุญนั้นตามสนองไม่หมดปูพื้นพระใหญ่
นะครับเริ่มนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับบ้างมาบ้างนะครับ
บูรณะพระใหญ่ บูรณะพระใหญ่นำกันสู่ปู่สู่ก้น บอกบุญนำกันตอนแรกๆตอนทำคำ
อันนี้ร้านไอติม แม่หนุ่ยนะครับอันนี้เป็นร้านน้ำเพิ่นนะครับ
ก่อนกลับบ้านก่อนเดินทางไปข้างหน้า สร้างบุญสร้างกุศลนำกัน
อันนี้ร้านน้ำพี่วิกกี้นะครับ ฝากร้านน้ำด้วยนะครับ อันนี้ครับพี่วิกกี้นะครับ ฝากร้านเพิ่นเอาอีกร้านนะครับ อันนี้ร้านน้องสาวหลานะครับ จอยลี่นะครับ ขายน้ำผลเออผลไม้ดองนะครับ รอบๆบริเวณนะครับ อันนี้ทางลงครัวอิ่มเอมนะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อันนี้บริเวณ ในครัวอิ่มเอมนะครับ อันนี้น้องๆพนักงานเสิร์ฟนะครับ ตอนนี้ คนเริ่มบางๆแล้วนะครับ ว่างครับวันนี้ตอนนี้ครับ ภายในครัวครับกำลังยุ่งๆอยู่ อันนี้หัวหน้าคนเสิร์ฟนะครับ อันนี้แม่ฝ้ายนะครับกำลังขมักเขม้นอยู่นะครับ
ทั้งวันเลยค่ะวันนี้ คนเยอะมาก
<laughs> เมื่อยบ่ครับ
อุ้ยสิเลย
อันนี้กับข้าวนะครับกำลังจะเตรียม ลงไปให้ ลูกค้านะครับ ตำถาดกับยำรวมนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไอศครีมแม่หนุ่ยนะครับ ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะครับ สวัสดีครับแม่หนุ่ย ครับอันนี้
ค่าหวยค่าหวย
อ่าอันนี้ร้านลูกชิ้นนะครับของร้านนะครับ ทางลงแก่งคันสูงนะครับใครมากับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ลูกชิ้นนะครับไม่ละห้าบาทนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับ ครับผม อันนี้เป็นร้านน้ำของพี่นะครับ สามารถ
กันเอง
ครับผมกาแฟโบราณนะครับ สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ ฝากร้านได้นะครับ ครับใครที่มาแวะมาเที่ยวแก่งคันสูงสามารถมาไหว้พระขอพรองค์พระใหญ่ได้นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังปรับพื้นที่จากปูกระเบื้องรอบๆบริเวณองค์พระใหญ่นะครับใครใครมาก็สามารถมาทำบุญนะครับร่วมทำบุญได้นะครับ เพิ่นสิหา เงินสมทบทุนสร้าง เอ่อหารายได้นะครับปูกระเบื้องนะครับรอบๆบริเวณองค์พระใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับลูกค้าเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับแนวนะครับ พาลองดูข้างล่างนะครับ ภายในครัวอีเวม อันนี้คุณลุงนะครับ สวัสดีครับคุณลุง เมื่อยนะครับวันนี้ ทำงานหนักเมื่อยหลายครับ ว่าบริเวณครัวอิ่มเอมนะครับ ภาพบริเวณนะครับ รอบบริเวณแก่งคันสูงนะครับ ขนาดว่าขนาดนี้ยังว่าหาโมง เย็นแล้วนะครับยังลูกค้าเพิ่นก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ